ค่ะไหว้ปู่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวจะได้พาไปตามแนวทางต่องวดเนาะค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีครับสวัสดีพี่บัวนะครับ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ผม วันนี้ก็เดินทางมาตามแนวทางของพี่บัวกับของคุณพ่อ
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมของคุณพ่อปู่สมให้ไว้06นะครับแต่ว่าของปู่เนี่ยผิดไปแต้มหนึ่งเนาะพี่บัวเนาะ
ค่ะ
คิดว่าถ้าเป็นเลข6น่าจะได้ทั้งบนทั้งล่างเลย
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวก็จะถูกสำหรับคนที่เขาซื้อขึ้นซื้อลงใช่ไหมพี่บัว
ค่ะถ้าคนซื้อขึ้นซื้อลงก็จะถูกค่ะ
ครับสังเกตเลขปู่ถ้าเคลื่อนเนี่ยจะเคลื่อนแค่แต้มเดียวเนาะ
ค่ะ
อย่างให้อะไรนะให้88ออก77หรือเปล่า
ค่ะ
อันนี้ให้501เลขที่ปู่ท่านให้นะครับมันผิดไปแต้มหนึ่งถ้าเป็นเลข6นี่จะได้ทั้งบนทั้งล่างเลยใช่ไหมพี่บัว
ค่ะถ้าได้ เลข6ก็จะได้อยู่ค่ะ
ครับ
ได้อยู่
ก็คือตอนนี้ก็ ย้ายกลับมาที่บ้านกวดที่บ้านแล้วใช่ไหมพี่บัว
ค่ะย้ายกลับมาแล้วค่ะได้มาอาทิตย์กว่าแล้ว
อ๋อ ครับย้ายกลับมาอาทิตย์กว่าแล้ว
ค่ะ
นะครับ ก็คือตอนนั้นก็ไปตามเลขพี่บัวอยู่ที่โคราช
ค่ะอยู่ที่โคราช
นะครับตอนนี้ก็ย้ายกลับมาแล้วนะครับเห็นว่าเมื่อวานคุณพ่อปู่สมกับคุณแม่กับพี่บัวเนี่ยไหว้ปู่เจ้าที่ที่บ้านด้วยใช่ไหมพี่บัว
ค่ะไหว้เมื่อวานค่ะพอดีเป็นช่วงปีใหม่เราก็เลยถือโอกาสไหว้บอกกล่าวท่านเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
ค่ะแล้วก็ พอไหว้เสร็จท่านก็ลงมาแล้วก็ท่านก็ให้เลขอยู่นะให้เลขเวลาทำน้ำมนต์ของคุณพ่อคุณพ่อทำน้ำมนต์มีอยู่
อ๋อ ครับครับ คุณพ่อปู่สมท่านทำน้ำมนต์ใช่ไหมพี่บัว
ค่ะทำน้ำมนต์ค่ะ
อืมครับแต่ว่าเป็นตัวไหนนี่เดี๋ยวคอยพา FC แล้วก็ท่านผู้ชมไปดูกันเนาะแล้วก็ไปช่วยกันตีว่าได้เป็นตัวไหน
ค่ะค่อยไปดูอีกที ค่ะค่อยไปดูอีกทีหนึ่ง
อืมครับก็คือทุกครั้งเวลาทำพิธีกิน แบบเลี้ยงปู่อะไรอย่างนี้ก็จะทำขันน้ำมนต์ตลอดใช่ไหมพี่บัว
ค่ะทำขันน้ำมนต์ตลอดเลยไม่ว่าจะทำพิธีใดๆเราก็จะทำน้ำมนต์ตลอดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับครับผมเลขปู่ปังมากเข้าต่างประเทศข้ามโขงเข้าตลอดอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่บางคนเขาไปซื้อข้ามโขงแล้วก็ถูกกันอย่างนี้ใช่ไหมพี่บัว
ก็มีบ้าง มีบ้างอยู่ค่ะบางคนเขา ตามตัวเก่าเขาก็ไปซื้อก็ได้
ครับ
ค่ะ
ครับ ก็คือว่าปู่ท่านไม่ได้แบบกำหนดว่าจะออกตรงไหนแน่อย่างนี้เนาะ
ค่ะไม่ได้กำหนดค่ะแล้วแต่ทาง FC เขาจะเอาไปซื้อเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับครับผมก็คือบางคนก็มีโชคลาภจากเลขรัฐบาลบางทีก็มีจากเลขข้ามโขงหรือว่าต่างประเทศอะไรอย่างนี้ก็มีกันเยอะเหมือนกันเนาะ
ค่ะมีเยอะอยู่ค่ะ
อืมครับครับผม
แล้วแต่คนเขาจะเอาจับกัน
ครับ
แล้วแต่เขาเอาไปจับกันว่าจะเอาไปเล่นทางด้านไหนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับดวงก็ขึ้นอยู่กับอันนี้ด้วย
จับได้หมด ค่ะใช่ค่ะ
อืม นะครับอาจจะให้พี่บัว เชิญองค์ปู่นะครับ สาธุครับองค์พระแม่ องค์พระแม่กลับมาแล้วใช่ไหมครับ
แม่สุที่สมิสเป็นให้สแม่อยู่ข้างบนเลยนะ ข้างบนสิกิเนาะสิกเสีย
อ๋อครับ
วันนี้อยากมาขอโชคลาภค่ะพระแม่ ขอให้เข้าตรงๆหน่อยเด้อค่ะงวดนี้นะคะ2ตัว3ตัวนะคะ
อืม
คือสีกูวะ
เชิญเจ้าค่ะ
สาธุครับปู่
อืม โอ้สีกู สิมา อืม
ใช่ปู่พิราบไหมคะปู่
อืม อืม ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ปู่พิราบ อืมครับ
เวสสุวรรณนะ
อ๋อ ครับปู่ ปู่กลับมาอยู่บ้านกวดแล้วใช่ไหมครับปู่
ร่างปู่มาแล้ว
อ๋อครับ
ปู่ก็อยู่นี่เลยนะปู่ก็ไม่ได้ไปไหนดอกนะ
ครับ
ปู่ก็ต้องคอยดูแลเลยเนาะ ปราบศัตรูหมู่มารไป อืม
วันนี้อยากจะมาขอโชคลาภครับปู่
อืม
หมากหวานไหมคะปู่วันนี้
อืม อืม อืม
ปู่ใส่หัว
อืมธรรมดาเนาะ
ธรรมดาใช่ไหมปู่
อืม
อืมครับ FC ก็บอก ยอมรับว่าเลขปู่แม่นจริง นะครับ ก็คือคนที่ตามเลขปู่เนี่ย จะรู้เลยว่าเลขปู่เนี่ยแม่นมากถ้าเคลื่อนก็เคลื่อนแต้มเดียว นะครับ
อืม
งวดนี้ขอตรงๆได้ไหมปู่งวดนี้
อืม
บางคน FC ลูกศิษย์ลูกหาเขาก็ อันนี้เนาะจับจุดไม่ได้ก็ซื้อไม่ถูกอย่างเงี้ยครับปู่
อืมอืม อืมเปื้อนหมดเนาะ ข้างมัน อืม มา อืม โรคลาภโรคบอย
ครับขอโชคลาภครับปู่
อืม อืม
งวดนี้เลขออกวันที่17นะครับปู่
17 มกราคมค่ะ
17 มกราคมครับปู่เลขรัฐบาลไทยเลขสลากกินแบ่งครับปู่ วันอะไรวะ
ยังไม่ได้ดูเลย
อืม อืม <laughs> อืม
ค่อยๆดูนะปู่นะให้แม่นๆ
อืม จะเอาอีกนี่ อืม อืม
ลูกหลานขอตรงๆเด้อปู่เด้องวดนี้อย่าให้มันเคลื่อน
อืม เป็นยังไง อืม
อืม ให้ปัญหาอีกแล้ว
มาที่นี่
ปู่ให้มา
ตัวไหนเนาะปู่เนาะลูกหลานคือพึกขึ้นนาหลายแท้
แต่ตัวสุดท้ายน่าจะเหมือนเลข6ใช่ไหมคะปู่
เลข6ใช่ไหมครับปู่ตัวสุดท้ายนะปู่
อะไร มาอย่างเงี้ย ดูนะ ตีเอานะ จะหมุนให้ดู อย่างนี้ อืม เนี่ยโค้งมาเนี่ย โค้งมาเนี่ย โค้งมาเนี่ย
6หรือเปล่าคะปู่
อืม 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 อืมนี่นะ
ครับ
อืม นี่เสร็จแล้วก็โค้งมานี่ทีหลังเนี่ย อืม อืม โค้งมานี่แล้วก็มานี่
64หรือเปล่าปู่
อืม ไม่รู้นะ อืม อืม อืม
ปู่ตีให้ลูกหลานหน่อยได้ไหมคะปู่
อืม อืม
ถ้าเป็นองค์ปู่พิราบท่านจะเขียนค่อนข้างที่จะชัดนะครับ
อืม ไปให้นะ อืม อืมอันนี้หกนี่หกก็กินอย่างนี้นี่ อืม
ใช่หกใช่หกไหมปู่
อ่ะใช่ไหม
ค่ะ
อืมอืมหกอย่างนี้นี่
ครับปู่หกอย่างนั้นแหละปู่
อืม ไม่มาอย่างนี้ว่ะ อืม อืม อืม
โอ้รอบนี้ลายมือปู่แปลกๆเนาะ เพราะว่าไม่ใช่องค์ปู่พิราบนะครับ เป็นปู่ท้าวเวสนะครับ
647ใช่ไหมคะปู่
อืม
อืมครับ
ทำไมถึงบอกว่าจะเอาอีก
โอ้
มี61ตัวเดิมด้วยใช่ไหมคะ
ตัวเดิมไหมปู่
อืม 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 แค่นี้แหละ แค่นี้แหละหมดแล้ว แล้วก็ไปตีกันเอาเองนะ
ครับ
อืม เอาไป
อืมครับปู่
อืม อืม
อืมครับโอ้ยเดี๋ยวแอดมินตีให้เอ้ยเดี๋ยวแอดมินเขียนให้ตัวใหญ่ๆเลยเนาะ FC จะได้เห็นชัดๆ
อืม
61ปู่ว่า 61
เขียนใหม่
ก็ถึงได้ถามว่า จะเอาอีกนี่ ตัวนี้นะ
อ๋อหมายถึงว่าจะออกอีกอย่างงี้ใช่ไหมปู่
อืมไม่รู้นะ ถึงได้ถามว่าจะเอาอีกนี่ อืม
647 61 62
อืม
นะครับ
อืมเลขดังนะเลขหกอืม
เลขดังใช่ไหมปู่
อืม อืม เลขดังนะเลขหก
อ๋อเลข6มันดังใช่ไหมปู่
อืม
กลับหัวเลข9ด้วยใช่ไหมคะปู่
ก็แล้วแต่นะถ้าใครอยากกลับก็กลับนะ
ค่ะเป็น947 9192ใช่ไหมคะ
เมื่อกี้มันออก
แต่ไม่ต้องเขียนใส่ไปหรอกนะให้เขาไปกลับหัวกลับหางกันเอาเอง
โอ้ครับ
นะ
เมื่อกี้มันออก16งวดนี้ปู่เขียนให้61ไม่แน่มันอาจจะมาตัวเดิมก็ได้นะครับ วันปู่
กินแล้ว
นะครับตัวนี้มันมาตัวนี้มันนิ่งไหมครับปู่
มันนิ่งอยู่ตัวเดียว
อ๋อ
ตัวไหนคะปู่
ตัวนั่นแหละนะ
เลข6ใช่ไหมคะ
นั่นแหละนะ ตัวอื่นก็ ค่อยว่ากันไป
ครับมันมีนิ่งอยู่ตัวเดียวใช่ไหมปู่ โอ้ไม่แน่เนี่ยเรียก61นี่ไม่แน่เลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ
แต่ก็พอได้นะ พอได้นะไม่เท่าไหร่
ครับ
เหลือแต่บุญวาสนา
ไม่แน่มันออก16ไปแล้วมันอาจจะวิ่งมาออก61อีกก็ได้อีกนะครับท่านผู้ชมเนาะ
แต่บุญวาสนานะ
ครับ ช่วงนี้ปู่ ไม่ค่อยได้ปลาได้บายศรีเลยใช่ไหมปู่
ผลไม้ก็ไม่เท่าไหร่
ครับ
แล้วแต่เถอะนะ
ครับ
บอกไม่ได้
ปู่บอกได้เท่านี้ใช่ไหมปู่
ให้เข้า3ตัวเด้อค่ะปู่งวดนี้นะคะ
คุณมีวาสนาได้ก็ได้นะ
อ๋อปู่ไปแล้ว ปู่ไปแล้วนะครับท่านผู้ชม เมื่อกี้เป็นองค์ปู่
ปู่เวสสุวรรณ
อ๋อครับ
ท้าวเวสสุวรรณมา
ปกติท่านไม่ค่อยได้มาใช่ไหมครับพี่บัว
ค่ะท่านไม่ค่อยได้มาช่วงนี้ปู่พิราบท่านจะติดภารกิจไปในด้านอื่น นะคะ
ครับ
ยานท่านจะไปทางด้านอื่นก่อนช่วงนี้
ครับ
ก็เลยให้ปู่เวสลงมาแทน
ครับอ๋อก็คือยานท่านจะไปทางด้านอื่น
ค่ะ
ครับก็คือถ้าพี่บัวนี่กับครอบครัวย้ายกลับมานี่ปู่ท่านก็กลับมาด้วย
ค่ะปู่ท่านก็จะไปไปมามาท่านจะไปก็ไปดูแลร่างไปดูแลครอบครัวร่างด้วยแล้วก็ กลับมาดูที่บ้านด้วยแล้วก็ไปดูด้านอื่นด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ก็คือถ้าร่างย้ายไปนู้นปู่ท่านก็จะตามไปอย่างนี้ใช่ไหมครับพี่บัว
ค่ะก็ตามไปด้วยค่ะตามไปด้วยเป็นบางองค์
อืม ครับครับผม ก็คือทุกครั้งปู่ท่านก็คอยดูแลคอยตามตลอด
ค่ะท่านจะคอยตามคอยดูแลรักษาตลอดค่ะ
อืมครับ แต่ว่าก็คือ รอบนี้เลขปู่ก็ยังแปลกๆเหมือนเดิมเนาะ
ค่ะ
ครับแต่ว่าแอดมินก็เชื่อที่ปู่ท่านเขียนให้
ค่ะ
นะครับเพราะว่ามันจะออกในตัวที่ปู่ท่านเขียนนี่แหละเนาะ
ค่ะ
ครับแต่ก็เป็นเลขตัวเดิมนะปู่ว่ายังไงนะครับเมื่อกี้อะไรนะ
ก็ถามว่า
จะ
ตัวเดิม
จะเอาตัวเดิมเหรอหรือจะเอาอีกเหรออะไรประมาณนี้
อืมครับปู่ก็เลยเขียน61ให้เนาะ
ค่ะปู่ถามก่อนปู่ท่านจะเขียนลงอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ไม่แน่อาจจะเป็น เลข3ตัวในนี้ก็ได้เลขที่ปู่ท่านเขียนให้เนาะ
ค่ะ
อาจจะมาตรงๆนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยชอบเป็นตัวอื่นนี่สามารถเอาไปจับซื้อขึ้นลงก็ได้
ค่ะซื้อขึ้นซื้อลงก็ได้หรือจะซื้อเป็นเลขเบิ้ลก็ได้
อืมนะครับนี่ยกตัวอย่าง96เนี่ยเป็น6699ก็ได้ใช่ไหมพี่บัว
ค่ะ
อืม
ได้
ครับแล้วหลังจากที่กลับมาจากโคราชเนี่ยกลับมานอนบ้านฝันดีไหมพี่บัว
ฝันดีไหมช่วงนี้ยังก็มีแต่ฝันแบบธรรมดา เนี่ยค่ะแต่ก็ไม่มีอะไร
อืม
ค่ะ
ครับคือไม่ได้ฝันเห็นเลขแล้วก็ไม่ได้ฝันลางบอกเหตุเลยใช่ไหมงวดนี้
ค่ะไม่ได้ฝันบอกอะไรเลย
ครับ
ค่ะ
อืม แล้วก็กลับมาอยู่บ้านไม่รู้ว่าจะอยู่ได้นานอีกแค่ไหนเนาะ
ค่ะ
ไม่แน่ก็อาจจะมีแบบอันนี้กันอีกยิงกันอีก
ค่ะอาจจะ
ในวันข้างหน้า
ค่ะอาจจะมีอีก
ครับก็ต้องเตรียมตัวไว้ให้พร้อมนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็กำลังเดินทางกลับไปทำงานกันอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ยังไงก็ขอให้เดินทางปลอดภัยกันทุกท่านเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วถ้ามารอบหน้านี้เราจะรู้ได้ไหมว่าองค์ปู่พิราบท่านจะมาหรือเปล่า
อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่ายานของท่านด้วยอย่างเงี้ยค่ะว่าท่านจะมาไหมอย่างเงี้ยค่ะบางทีเราอาจจะเชิญบางทีร่างยานท่านอาจจะไม่มาอาจจะเป็นยานอื่น อย่างเงี้ยบางทีท่านก็อาจจะมาช่วงโค้งสุดท้ายก็ได้อย่างเงี้ย
อืม
ก็ไม่แน่
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ไม่แน่เนาะปู่พิราบท่านอาจจะมายานอาจจะมาใกล้ๆวันออกก็ได้
ค่ะ
นะครับเพราะว่าในบรรดาที่ถูกบ่อยๆน่าจะเป็นของปู่พิราบนี่แหละเนาะ
ค่ะ
ที่ท่านให้แม่นจริงๆนะครับ ก็คือให้ออกตรงๆเลยบางทีไม่ต้องกลับด้วยซ้ำเนาะ
ค่ะ
นะครับยังไงก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยเอาไปพิจารณาดู
ค่ะ
เผื่อเอาไปหยิบจับลอตเตอรี่เนาะ
ค่ะเผื่อไปหยิบจับลอตเตอรี่ไปพิจารณาดูเอาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็ไปเลือกดูเอา
ครับส่วนใหญ่ที่เขาไปถูกต่างประเทศกันเยอะๆนี่ก็เอาเลขปู่นี่ใช่ไหมไปซื้อพี่บัว
อาจจะเลขปู่ด้วยแล้วก็เอามาจากด้านอื่นด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ
ด้านอื่นด้วย บางทีก็อาจจะเลขอาจจะตรงกันก็มีอย่างเงี้ย
ครับครับผม เห็นว่านี่ถูกกันเยอะในสำหรับคนที่เขาเอาไปเสี่ยงโชคลาภต่างหากเพราะว่าปู่ไม่ได้กำหนดว่าจะแบบให้วันนี้แล้วจะออกวันจันทร์เลยท่านก็ไม่ได้บอกอย่างนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะไม่ได้บอกค่ะ
แต่นี่ก็พรุ่งนี้ได้ในวันจันทร์ใช่ไหมล่ะ
ค่ะพรุ่งนี้วันจันทร์ถ้าใครจะเอาไปซื้อก็ซื้อได้
ก็ลองดูเอาไปเสี่ยงโชคลาภดู5 บาท10 บาทอะไรก็ว่าไปเนาะ
ค่ะไปซื้อเล่นๆ
อืม อืม ครับแต่ว่าหลักๆแอดมินก็ตั้งใจมาขอเป็นเลขรัฐบาลไทย
ค่ะ
ครับเดี๋ยวจะได้พาไปดูเลขขันน้ำมนต์ที่คุณพ่อปู่สมกับพี่บัวนะครับคุณพ่อเป็นคนทำใช่ไหมครับขันน้ำมนต์
ค่ะ ค่ะคุณพ่อเป็นคนทำค่ะ
ก็คือไหว้เอาไก่กับเอาหัวหมูมาไหว้ใช่ไหมพี่บัว
ค่ะเราไหว้หัวหมูเราไหว้3หัวไก่2ตัว
โอ้ครับเอาไหว้หัวหมูไหว้ไก่
เราไหว้เจ้าที่ ค่ะ ค่ะ
นะครับไหว้เจ้าที่เอาทำบายศรีไหว้
ค่ะ
ครับแล้วก็ทำขันน้ำมนต์ไปด้วยเลย
ค่ะทำขันน้ำมนต์
ปู่ท่านลงมาอยู่ใช่ไหม
ปู่ท่านไม่ได้ลงมาค่ะแต่ว่าจะความรู้สึกว่าทางยานของท่านมาอยู่อย่างเงี้ยท่านจะมาคอยดูอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
จะเป็นยาน
ตัวไหนนอกประเทศนี้
ฝั่งของเจ้าที่เจ้าทางท่านจะคอยเดินตรวจตาดูมากกว่า
ครับ
ค่ะเมื่อวานนี้
โอเคเนาะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูตัวเลขแล้วก็เดี๋ยวจะไปสอบถามเกี่ยวกับเลขขันน้ำมนต์กับคุณพ่อปู่สม
ค่ะ
ค่ะ
ไปยังไงก็ขอขอบคุณพี่บัวนะครับขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ยังไงก็แคปหน้าจอกันไว้ดูได้เลยนะครับอันนี้เป็นเลขที่องค์ปู่ท่านเขียนให้นะครับเสนอเอาไว้เป็นแนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ